เจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากทำงานตลอดเวลา แล้วถ้าจะให้ทำคลิปสั้นเนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วมันต้องโหเข้าสตูแต่งหน้าจัดเต็ม ทำฉากสวยๆคำถามคือคุณทำได้กี่ครั้ง คุณทำได้กี่วันต่อเดือน กี่ครั้งต่อปี ส่วนตัวแล้วทำไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม่ได้เลยนะ แต่หลักๆแล้วอ่ะคือเราไม่ได้มีไลฟ์สไตล์แบบนั้น วันนี้อยากจะให้เจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยรู้ว่าไม่ว่าไลฟ์สไตล์คุณเป็นแบบไหน คุณสามารถทำคอนเทนต์ที่เรียกว่า content marketing แบบนี้เนี่ยหรือว่าคลิปสั้นเนี่ยการตลาดผ่านคลิปสั้นเนี่ยให้โปรโมทธุรกิจคุณโปรโมทสินค้าคุณคุณมีสินค้าอะไรคุณพกใส่กระเป๋ามาไว้ แล้วคุณหยิบขึ้นมาโชว์ชูได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้พกมา อย่างตอนนี้ไม่ได้พกมา คุณสามารถทำคลิปเนี่ยหยิบอะไรมือถือขึ้นมา ติดไมค์สักหน่อยอะติดไมค์เข้าไป ติดไมค์เสร็จแล้วพูดในสิ่งที่คุณคุณอยากจะโปรโมทอะและหลายคนเนี่ยคิดว่าโอ้ยกลัวเหลือเกิน หยิบกล้องขึ้นมาแล้วเขินหรือเปล่า คุณดูร้านนี้สิคะ นี่ไม่ใช่ร้านโค้ชใหม่นะคะ นี่เป็นร้านกาแฟที่มีโค้ชใหม่แค่คนเดียว โต๊ะเดียวในร้านนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยกลัวมากเลยหุยต้องมันจะพูดได้ไหม คุณพูดได้ คุณไม่ได้ตะโกนเสียงดังโหวกเวกโวยวาย คุณไม่ได้แบบไร้มารยาท คุณสามารถทำคอนเทนต์ที่ไหนก็ได้ และมันดีกว่าการที่คุณจะต้องโอ้โหไปจ้างช่างแต่งหน้า แต่งหน้าทีนึง สามพัน ห้าพัน
จ้างเอเจนซี่เหรอ
เช่าเออจ้างจ้างเอเจนซี่อีก ต้องมาแบบทำอะไรอูกล้องใหญ่เยอะแยะมากมาย คุณรู้เปล่าตอนนี้เนี่ย คนเนี่ยอยากได้คอนเทนต์ที่เข้าถึงได้ จะเล่าให้ฟัง ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีผู้ช่วย ผู้ช่วยก็จะเป็นเด็กยุคใหม่อายุแบบ ยี่สิบสี่ เด็กเพิ่งจบ เขาบอกว่าพี่ใหม่เอาถ่ายมือถือได้ไหม พี่ใหม่ไม่ถ่ายกล้องได้ไหม ทำไมล่ะ มันเข้าถึงกว่าพี่เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ถ่ายกล้องใหญ่กันแล้ว เขาถ่ายกล้องมือถือกัน แล้วก็ ฉันฟังเด็กอายุ ยี่สิบสี่ นี่คือความคิดของเขาเหรอเนี่ย แล้วเขาเป็นเด็กที่โตมาในยุคนี้ไง เขาเป็นเด็กที่โตมากับ TikTok เขาเป็นเด็กที่โตมากับโซเชียลมีเดีย แล้วเขาบอกว่าพี่ใหม่อย่าใช้เลยมือถือเอ่อกล้องใหญ่อะใช้มือถือดีกว่า อยากได้แบบเข้าถึงได้อะ เพราะฉะนั้น คนที่ทำธุรกิจหลายคนเนี่ย เราเกิดมาในยุคที่เราทำธุรกิจกันมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วเราต้องการแบบ ฉันต้องการเซตใหญ่ไฟเยอะ แสงเต็มที่แล้วแต่งหน้าหนาเตอะสองนิ้ว ปากกริบตาคมโห ผมนี่แบบกระดิกไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่มันเป็นโลกยุคเก่าแล้ว และนี่คือความคิดของเด็กยุคใหม่ที่เขาคุ้นชินกับโลกโซเชียลมีเดียมา เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสหรือว่าใช้เงินเปลืองขนาดนั้น คุณสามารถแบบ หยิบมือถือขึ้นมา คุณอยู่ที่ไหน คุณทำคอนเทนต์ได้เลย คนเนี่ยที่ติดตามโค้ชเนี่ยบอกเลยว่าเขาติดตามนอกจากความรู้ที่ได้ เขาติดตามว่า ไปที่ไหนหรอ อยู่ที่ไหนอะร้านชื่ออะไรอะสวยจังเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันไม่เบื่อ ซึ่งคอนเทนต์ที่ที่มันจะชนะในยุคนี้คือคอนเทนต์ที่ไม่ทำให้คนเบื่อ นอกจากคำพูดหรือว่า character ของคนพูดที่มันจะไม่น่าเบื่อแล้ว มันก็คือองค์ประกอบรวมๆของคลิปที่มันไม่น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นการแบบ แต่งหน้าจัดเต็ม ทำผมกระดิกไม่ได้ ไฟประมาณ แปดสิบ ดวง บวกไปกับสตูดิโอที่แบบจ่ายเงินไปหลากหลายหมื่นบาท มันก็ไม่ได้การันตีว่าสิ่งนั้นมันจะการันตียอดคนดูหรือว่ายอดขายให้กับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าคุณทำยังไงก็ได้ เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ได้ ทำตอนไหนก็ได้ แต่งตัวยังไงก็ได้ เป็นคุณแบบนี้แหละยิ่งได้ แต่งตัวธรรมดาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาไม่ต้องแบบอะไรยิ่งใหญ่เลย ขอไมค์ตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มต้นแนะนำให้เริ่มต้นเลยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วคุณจะรู้ว่าการทำการตลาดผ่านคลิปสั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นเทรนด์ ที่มันจะไม่ใช่กระแส แต่มันจะเป็นเมกะเทรนด์ เทรนด์ระยะยาว หลังจากนี้คนก็จะอยากดูแค่คลิปสั้นละ คนจะอยาก เอ่อ ใครที่ไม่ทำคลิปสั้น การตลาดผ่านคลิปสั้น ก็คือไม่สามารถแบบเข้าถึงลูกค้าได้แล้ว ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอ่ะ เปิดใจก็ได้โค้ชใหม่ เออ เออ สร้างตัวตนก็ได้ ก็คิดว่ามันต้องแบบยุ่งยาก มันต้อง perfect ยิ่ง perfect ยิ่งน่าเบื่อ คุณจำไว้ คุณสามารถแบบ <coughs> อะไร
ไอได้
ไอได้ เอ้ย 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 คุณสามารถ พูดผิดได้ คุณสามารถแบบเดินแล้วสะดุดได้ คุณสามารถเดินเดินเราก็แบบนั่งได้ นั่งแล้วเอามือไปโดนขี้นก อุ๊ย ขี้นก ปัดได้ อะไรแบบเนี้ย ยิ่ง perfect ยิ่งน่าเบื่อ คุณจำคำโค้ชใหม่ไว้ ในยุคที่คอนเทนต์แบบ overload ในยุคที่คอนเทนต์คนทำแบบเยอะมากๆ หน้าที่ของคุณ คุณต้องคิดแล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันไม่น่าเบื่อ ฉันจะทำยังไงให้มัน present ตัวตนของเรา ธุรกิจของเรา วิสัยทัศน์ของเราออกมาผ่านคลิปสั้น เพื่อให้เข้าถึงใจลูกค้า และให้ลูกค้าจดจำเราเป็น top of mind แล้วลูกค้าอยากจะอุดหนุนเรา ลูกค้าอยากจะมาซื้อของเราเนี่ย มันทำยังไง คุณต้อง คุณต้องคิดโจทย์นี้แล้ว จำไว้ perfect เท่ากับน่าเบื่อ โอเคไหม?